อ๋อ
มาในบ้านเขาแล้วกับเขาเลย
เอา ครับแม่นครับสวัสดีครับแม่บ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พอดี ผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านมาดู พื้นที่นะครับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ ก็ผมให้จอดรถไปตรงนี้นะครับเพราะว่า เส้นนี้ไม่มีใครเที่ยวนะครับ ครับจอดครับจอดทางนี้เลยครับบ่เป็นหยังบ่ให้มีคนเที่ยวนะครับ เออ ไป ฮะ แล่นตรงไปก่อน ต้องถอยบ่ต้องถอยบ่ต้องถอยบ่ เอาถอยก่อนถอยก่อน ถอยยาวเลย ถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาว แล่นจอดกลางทางเลยครับไม่ย่านบ่เป็นหยังครับบ่มีไผเที่ยวเส้นนี้ อ๋อทางซ้ายครับทางซ้าย โอเคครับโอเคครับ เลยไปเลยครับเลยไปเลยครับโอเคโอเคโอเคครับโอเคโอเคนะครับให้มันจอดอย่างนี้ละ บ่มีคนเที่ยวดอกเส้นนี้
เรามาสำรวจยังนี่
ก็ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่12นะครับบ้านค้อเหนือตำบลกุดลาด เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่นะครับที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อกี้เนี่ยฮะเอาระวังลูก <laughs> นอกจากนั้นก็มีท่าน อบต.หมู่12ตำบลกุดลาดนะครับ มาดูแลถนนเส้นนี้ด้วย อย่างที่ผมบอกไปวันก่อนว่าถนนเส้นนี้นี่เที่ยวไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า แฉะและกันขาดด้วยนะครับตอนนี้ขาดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับอบต.ขับเองเลยนะฮะ ก็จะลงสักประมาณ4รถครับ วันนี้นะฮะ นั่นฮะตอนนี้อบต.กำลังขับอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมาเกรดที่นี่ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมี รถดินเข้ามาอีก 3-4 รถนะครับ วันนี้มาบัญชาการโดย ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่12เลยนะครับแล้วก็ ท่านอบต.หมู่12ตำบลกุดลาดนะครับ ส่วนพื้นที่แถวนี้ก็บอกกันไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งถมครับ เพราะถ้าถมแล้วเกรงว่าจะแฉะจนรถวิ่งไม่ได้นะครับ ก็เลยให้ แห้งซะก่อนค่อยว่ากันนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เสียงรถข้างในนะ เมื่อกี้ก็กล่าวลาท่าน ผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ท่านมาดูแลเดี๋ยววันนี้ผมมีภารกิจ ที่จะต้อง ตัดต้นไม้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ มีทีมงานมาช่วยเหลือนะครับ หลายคนอยู่ ยังก็ยืนเบื้องแนวน่ะ เอา โอ้ย โอ้ย
เฮ็ดหยังแล้วสิถ่ายเอาเด็ดเวียกบ่ได้เฮ็ดได้ถ่าเบิ่งแต่รถที่ลม
เมื่อวาน ท่าน บอกเขานี่
เขายางมันขวางนกขาว
โอ้บอก นี่ก็ ถอยออกกันเพราะว่านี่ โอเคครับเดี๋ยวทำงานแป๊บนึงครับนี่ครับ สวัสดีครับ